ชอบชอบโยพันนีพี่ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ว่าเราเห็นพ่อแม่เราทำตั้งแต่ครั้งแต่ก่อนเกิดมาถึงกับเบอร์พ่อแม่ก็อยู่แบบนี้แล้วหาผักหาหญ้ากินตำบ้านเอ่อปลูกผักเอง กอไม้ฟงกอไม้ฟืนอันนี้เป็นกองไม้ฟืนแต่ว่าของนิกแบบว่าที่ว่าเก็บไว้เพื่อที่จะไว้ใช้แทนแก๊สวันไหนเราแคบเรารีบเราก็ใช้แก๊สแต่วันไหนเราไม่รีบเราไม่แคบเราเรื่อยๆแบบสบายสบายใจเราก็สามารถใช้ไม้ฟืนได้แล้วก็อันนี้ทำให้ว่าว่าเราไม่เปลืองกันมันจะอยู่ในแบบว่าความพอดีพอดีนี่ถ้าว่าใครที่ว่าได้มาแบบว่าใช้ชีวิตแบบบานๆเหมือนนิกนะจะหลงรักเหมือนที่นิกหลงรักจริงๆแล้วรู้ไหมล่ะวางเนียนนะในเมืองนั้น บ้านอะไรแบบนี้ก็คือติดติดกันสร้างตึกสร้างอะไรมาแล้วทุกบ้านมีแอร์หมดพอเวลาไฟดับที่หนึ่งลูกก็อยู่ไม่ได้แม่ก็อยู่ไม่ได้ใครก็อยู่ไม่ได้ต้องไปเปิดแอร์กันในรถเพื่อที่จะนอน ว่าจริงไหมใครอยู่ในเมืองมามาคอมเมนต์บ้างนะว่าจริงไหมนะแต่ว่าเหมือนนิกก็ปะเนี่ยอยู่ตามบ้านบ้านเวลาไฟดับเวลาน้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลก็สามารถไปหาน้ำคลองเล่นได้ ไฟดับออกมาโดนนอกบ้านถูกลมถูกอากาศธรรมชาติก็สามารถอยู่ได้นอนในล้านอนในน้ำหมายฟืนยั่งเกตมดวันไหนก็ก่อกับหมายฟืนทำกันแบบสบายใจได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวแล้วก็สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ว่าทุก มันอันอาจจะใช้คำว่าทุกคนตามหาไม่ได้เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มาชอบแบบว่าที่แบบที่เราเป็นนะตอนนี้คือแบบก็ยังเลี้ยงอยู่กับกับแฟนกับครอบครัวเลยว่าต่อไงนะวันนี้เราทำงานได้มาขนาดไหนถ้าว่าเราจ่ายโดยที่ไม่รู้จักเหตุผลว่าจ่ายเพื่ออะไรได้ไรรับมามั่งมีความจำเป็นไหมที่ต้องจ่ายหรือว่าจ่ายเพื่อเอามา ให้คนมาเที่ยวเยินย่อเราว่าเราเก่งเราดีเราได้ไปไหนนึกออกมาเพื่อหน้าตาทางสังคมมันว่างนี้มันหมดอยู่นั่นแล้วจริงถ้าว่าเที่ยวจ่ายจ่ายมากเกินตัวเพื่อให้คนมาเหยาะย่อนะสุดท้ายแล้วก็เป็นหนี้แต่ถ้าเราอยู่แบบธรรมดาสบายสบายกินเอมนอนรับครอบครัวมีความสุขอันเนี้ยคือสิ่งที่ว่าค้นหาที่ไหนไม่ได้เหมือนนิกถ้าว่าต่อให้หลังจากนี้ไปแบบรวยขนาดไหนก็ยังจะอยากจะใช้ชีวิตแบบเดิมอันนี้ใครที่ว่าแบบคิดถึงบ้านให้มาแล่นะนิกได้ทุกๆวันเลยนะนิกจะดำรงสิ่งแล้วเนี่ยของแต่แรกนี่แหละเอามาให้ทุกคนแล่แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับใครที่ว่าติดตามแล้วก็ที่ว่าชอบในความเป็นอยู่ของน้านิคนะคะเข้ามาแลกกันได้คิดถึงกันได้นะจ๊ะ